ต่อมา อันนี้ T6020 นะครับแคปเหมือนกันนะครับแคปเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ นะครับ4สูบนะ6050เป็น6สูบแต่ว่า6020นี่4สูบนะครับ คานหน้าก็ ใหญ่เหมือนกันคานหน้า CNH นะครับ ยางสเปคเดียวกัน นะครับ นี้4สูบนะครับ นี่ ส่วนเกียร์ เป็นระบบ12เหมือนกัน อันนี้ เป็น อะไรนะแรงบิดนะครับกว่าจะพูดออก แรงบิด510 นิวตันเมตรที่เครื่องยนต์ 1,250 รอบต่อนาทีนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเนี่ยเป็นเพลาตรงเหมือนกันนะครับเพลาตรงเหมือนกันนี่ ชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง นะครับนี่ นะ เพลาเสื้อท้ายนะครับ A เป็นตู้ A นะครับสบายนะครับขับในไร่อ้อย ชุดลาก อุปกรณ์ใหญ่ๆนะรุ่นนี้ ส่วนแรงม้าตัวนี้เป็น112แรงม้านะครับ ยางหลังก็ขอบ38เหมือนกันใหญ่เท่ากันนะครับผิดที่เครื่องยนต์ อันนี้เป็น4สูบคันนั้นเป็น6สูบนะครับ ถ้าติดใบมีดนี่โอ้ยสุดยอดเลยรุ่นนี้ดุดันไม่เกรงใจใคร ขนาดอลังการเลย นะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ อวยชัยแทรคเตอร์สาขาสกลนคร เฮ้ยไม่ใช่พูดผิดสาขาพังโคน ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอวยชัยแทรคเตอร์สาขาพังโคน